สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอบ้านนาสาร เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี กรมการขนส่งทางบก มีพื้นที่รับผิดชอบสองอำเภอ คืออำเภอบ้านนาสาร และอำเภอบ้านนาเดิม มีอัตรากำลังทั้งสิ้น แปด อัตรา ปัจจุบันมีนายอภิชาติ โภคพิรม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอบ้านนาสาร ภายใต้การกำกับดูแล บริหารงานโดย นายจตุรงค์แก้วกสิ ขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันเวลาราชการ มีบริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง และบริการหลังปิดบัญชี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานของเราเข้าถึงง่าย มีป้ายบอกทิศทาง ตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน เดินทางได้ทั้งรถยนต์ส่วนตัว รถโดยสารสาธารณะ สามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ พระภิกษุ และผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงสถานที่ให้บริการได้อย่างสะดวก มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ และคำนึงถึงผู้พิการ มีจุดก่อนเข้าสู่บริการ มีเจ้าหน้าที่ช่วยคัดกรอง ให้คำแนะนำ เตรียมเอกสาร อำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ ให้ได้รับการบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น จุดให้บริการมีความสะดวก ไม่แออัด ทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้ขอรับบริการ และมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบเจ้าของงาน พร้อมช่องทางการติดต่อที่ชัดเจน พื้นที่อันตราย พื้นที่ต่างระดับ มีการติดแถบแจ้งเตือนที่สามารถมองเห็นชัดเจน เพื่อให้ใช้ความระมัดระวัง มีน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ จุดบริการที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ ที่วางร่ม บริการแว่นสายตา เสื้อสำหรับเปลี่ยนถ่ายรูป ใบขับขี่ไว้บริการ มีการบริการด้วยระบบคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม รวมถึงการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน มีจุดประเมินความพึงพอใจ และความคาดหวัง ณ จุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวก มีทั้งแบบกระดาษและแบบ คิว อาร์ Code หรือแสดงความพึงพอใจที่กล่องหน้าช่องบริการได้ทันที โดยนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ และนำไปออกแบบการให้บริการให้ตรงกับความต้องการ เกิดความประทับใจยิ่งขึ้น กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่เพื่อควบคุมมลพิษ และจัดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ โดยแยกออกจากพื้นที่ให้บริการไม่รบกวนผู้ใช้บริการอื่น จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ มีพื้นที่สีเขียวสวนหย่อมใต้ต้นไม้ เป็นจุดพักคอย ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ มีการจัดการขยะโดยแยกประเภทถังขยะตั้งไว้ตามจุดบริการต่างๆ ประชาชนและเจ้าหน้าที่สามารถแยกทิ้งขยะได้ด้วยตัวเอง และมีกิจกรรมคัดแยกขยะภายในหน่วยงาน การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนโดยใช้แสงสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์และร่วมกันลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ใช้ถุงผ้า ลดการใช้ถุงพลาสติก สำนักงานมีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานทะเบียนและภาษีรถ งานด้านใบอนุญาตขับรถ ด้านตรวจสภาพรถ และด้านประกอบการขนส่ง ออกแบบผังงาน จัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการบริการ มีระยะเวลาการให้บริการแสดงอย่างชัดเจน สามารถจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เพื่อลดการรอคอย มีจุดบริการ One Stop Service ให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ศูนย์ข้อมูลข่าวสารจัดให้มีคอมพิวเตอร์และบริการฟรี Wi-Fi ประชาชนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐได้โดยง่าย เพียงสแกน คิว อาร์ Code มี คิว อาร์ Code สำหรับเข้าสู่แอปพลิเคชัน การให้บริการต่างๆของกรมการขนส่งทางบก มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ข้อร้องเรียนหลายช่องทาง และมี คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ช่องทางการร้องเรียนบนเว็บไซต์ มีระบบติดตามและแก้ไขปัญหา อีกทั้งพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ ให้คำปรึกษาต่างๆ สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ โดยมีการขยายเวลาการให้บริการ ด้านการชำระภาษีรถ และงานด้านใบอนุญาต ก่อนเวลาทำการ ช่วงพักเที่ยง และหลังปิดบัญชี มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ และการให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถดำเนินการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยผ่านเว็บไซต์ การบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แก่ประชาชน โดยให้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา มีคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครอบคลุมกฎระเบียบเพื่อการให้บริการประชาชนไปในแนวทางเดียวกัน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก พร้อมทั้งจัดตั้งแผนการติดตาม ประชุมติดตามเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผน มีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นทางภาครัฐและเอกชน เพื่อลดการซ้ำซ้อน มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ข้อมูลจากโรงเรียนสอนขับรถเอกชน ข้อมูลพรบ สถานตรวจสภาพรถเอกชน และการรับชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ผ่านเครื่อง อี ดี ซี การพัฒนาดูแลระบบ call center มีการพัฒนาและมีการเก็บฐานข้อมูลผู้รับบริการ ปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน สามารถประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือผู้รับผิดชอบ การให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาช่องทางการติดต่อเพิ่มเติม ผ่านช่องทางเว็บไซต์ จัดทำแผนบริหารความต่อเนื่อง การให้บริการกรณีที่เกิดเหตุภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ เตรียมแผนสำรองบุคลากร อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อรองรับสถานการณ์ดังกล่าว ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่เรียนรู้กฎระเบียบต่างๆ ผ่านระบบห้องสมุดดิจิทัล ผ่านระบบ e-learning ของหน่วยงานต่างๆ ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะและศักยภาพในการปฏิบัติงานเพื่อบริการประชาชนให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานและทิศทางองค์กร โดยพัฒนาให้มีช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ รวมทั้งช่องทางการติดต่อให้เข้าถึงหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว ผ่านช่องทางต่างๆ ปัจจุบันมีการอบรมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ประชาชนสามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา ตอบรับความต้องการของประชาชนเป็นอย่างมาก กรมการขนส่งทางบกมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความมั่นคงปลอดภัยและน่าเชื่อถือ มีนโยบายแนวทางแผนกำกับป้องกันดูแล การแจ้งเตือนให้หน่วยงานทราบและตรวจสอบ และสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่านแบบสำรวจแบบกระดาษและแบบ คิว อาร์ Code นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์และนำไปพัฒนาการบริการอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เช่นการเพิ่มรอบเวลาการให้บริการที่เพิ่มขึ้น จัดจุดบริการคอมพิวเตอร์ และจุดทดสอบปฏิกิริยาแก่ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์และผู้ผ่านการอบรมออนไลน์บริเวณชั้นหนึ่ง มีช่องทางการติดต่อราชการ และการให้บริการได้หลายช่องทาง นำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน ให้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา มีทั้งช่องทางหลัก ช่องทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ การจองคิวผ่านแอป ดี แอล ที Smart Queue สามารถติดตามสถานะงานบริการได้ ระบบการร้องเรียนออนไลน์ มีเจ้าหน้าที่ตอบกลับข้อมูล โดยมุ่งเน้นถึงความสะดวกรวดเร็ว และเพิ่มช่องทางเชิงรุกเพื่อบริการประชาชนให้ได้รับความประทับใจมากที่สุด โดยปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้บริการช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ในทุกระบบการให้บริการ เพิ่มความสะดวกสบาย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ยิ่งขึ้น มีระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแสดงใบอนุญาตขับรถอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที คิว อาร์ License บนสมาร์ทโฟน มีบริการชำระเงินออนไลน์ได้ทุกงาน บริการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลไร้เงินสด สร้างความสะดวกสบายและความประทับใจเพิ่มมากขึ้น สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอบ้านนาสาร มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและยกระดับคุณภาพการให้บริการ จะมุ่งมั่นทุ่มเททุกมิติในการให้บริการ เพื่อเกิดความประทับใจแก่ผู้รับบริการ ควบคู่กับการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีสู่ความเป็นเลิศ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ที่ว่า สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ขอบคุณค่ะ